สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านกำลังชมช่องค่ำไหนนอนวัดอยู่ครับ ผมได้ออกมาจากวัดร่องขุ่นโดยผมได้ปักหมุดจะไปที่วัดร่องเสือเต้น ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ซึ่งอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมครับ ผมได้ขับรถผ่านสิงห์ปาร์คหรือไร่บุญรอด ซึ่งอยู่ที่ตำบลแม่กรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เมื่อผ่านมาแล้วก็ต้องแวะเที่ยวชมสักหน่อยครับ บริเวณด้านในสิงห์ปาร์คที่ติดริมถนน มีที่จอดรถมีร้านคาเฟ่ด้วยครับ บริเวณด้านในของสิงห์ปาร์คมีที่เที่ยวชม และมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ผมเลยเข้าไปเที่ยวชม และดูสักหน่อยครับ ผมได้ขับรถเข้ามาจอดที่ลานจอดรถที่เป็นจุดชมวิว และมีร้านอาหารชื่อภูพิลม มีอาหารประจำถิ่นเหนือ และยังมีอาหารอีกหลากหลายชนิด ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่ามีอาหารอะไรบ้าง ก็เข้าไปดูได้ที่ร้านอาหารภูพิลมสิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายครับ เช่นเดียวกัน ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าภายในสิงห์ปาร์คมีกิจกรรมการเล่นอะไรบ้าง ก็เข้าไปดูในสิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายได้ครับ สิงห์ปาร์คเขาเปิดให้เข้าชมได้ 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม ส่วนร้านอาหารเขาเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มครับ ผมผ่านเข้ามาแล้ว 2 จุด จุดแรกคือตัวสิงห์ด้านหน้า กับจุดที่ 2 คือจุดชมวิวกับร้านอาหาร ส่วนจุดที่ 3 ของผมคือ zipline ที่นี่ครับ บริเวณนี้มีกิจกรรมต่างๆ โดยรอบครับ ราคาค่าบริการต่างๆ หอซิปไลน์สูงเท่ากับตึก 8 ชั้นครับ ตอนกลางคืนก็เล่นได้ครับ ใครที่ชอบหวาดเสียวตื่นเต้นและท้าทายก็เชิญได้ครับ ค่าบริการครั้งละ 300 ผมขึ้นมาบนหอซิปไลน์ชั้นบนสุดเพื่อชมวิวมุมสูงครับ ขับรถเข้ามามีลานจอดรถอยู่ข้างหอซิปไลน์ครับ ยังมีที่เที่ยวอีก2จุดคือจุดชมหงส์เขาว่ามีเยอะและสวยๆด้วยครับ กับจุดไล่ชา มีชุดชาวเขาตะกร้ากับหมวก ให้ใส่ไปเก็บชาและถ่ายรูป ซึ่งผมไม่ได้ไปขอไปต่อที่วัดร่องเสือเต้นครับ ผมได้ขับรถผ่านตลาดประตูล้อ ขอตุนอาหารก่อนครับ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง และแล้วก็มาถึงวัดร่องเสือเต้น ตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายแล้วครับ ทางเข้ามาด้านหน้าวัด ด้านหน้าวัดมีที่จอดรถได้ หรือถ้าเต็มก็ขับเข้าไปด้านในวัดได้เลย รอบๆพระวิหารจอดรถได้ครับ ทางเข้าวัดมีร้านค้าร้านอาหารทั้งสองฝั่ง มาถึงด้านหน้าวัด และเลยเข้าไปในซอยก็มีด้วยครับ นายพุทธากาบแก้วหรือสลานก เป็นคนออกแบบและควบคุมการก่อสร้างวิหารวัดร่องเสือเต้น ซึ่งเป็นศิลปินพื้นบ้านจังหวัดเชียงราย และเป็นศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ด้วยครับ ทางเดินเข้าวัดมีประติมากรรมทั้งสองฝั่งด้านซ้ายมือและขวามือครับ บริเวณภายในวัด ด้านหน้าพระวิหาร ศิลปะของพญานาค ศิลปะของหน้าพระวิหารมีความสวยงามและวิจิตรมากเลยครับ ภายในวิหารมีศิลปะเต็มไปหมดเลยครับ ศิลปะประตูทางเข้าของพระวิหารครับ ทางเข้าด้านหลังวัดครับ ตอนแรกที่ผมมาด้านหน้าวัดมีรถจอดเต็ม ผมเลยขับรถเข้ามาภายในวัด เห็นที่ตรงนี้ว่างอยู่ผมเลยเอารถจอดตรงนี้ก่อน ต่อเมื่อด้านหน้าวัดว่างแล้ว ผมก็ขับรถออกมาจอดด้านหน้าวัดครับ วัดร่องเสือเต้นนี้ใช้โทนสีน้ำเงินผสมเข้าไป บวกกับประติมากรรม ทำให้วัดดูสวยงามและโดดเด่นมากเลยครับ เจดีย์ด้านหลังวัดและด้านหลังของพระวิหาร ด้านหลังของพระวิหารมีพระพุทธรูปปางห้ามญาติสีขาวบริสุทธิ์ คือพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี5พระองค์ มีความสูงอยู่ที่ 20 เมตรครับ ต่อมาก็มาดูห้องน้ำกัน ซึ่งอยู่ด้านข้างของเจดีย์ครับ ชุดนี้คือห้องน้ำของคุณผู้หญิง ส่วนห้องน้ำของผู้ชายอยู่ทางซ้ายมือครับ มาดูห้องน้ำของผู้ชาย มีห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ ห้องน้ำของทางวัดสะอาดเรียบร้อยดี มีซิงค์มีกระจก ห้องสุขาเป็นแบบชักโครก โดยมีฝักบัวอาบน้ำได้ด้วย เป็นเหมือนกันทุกห้องเลยครับ ด้านหลังห้องน้ำเป็นที่ปัสสาวะชายและดอกไม้ที่บริเวณที่นั่งพักหน้าห้องน้ำครับ นายวีระสุขันธรัตน์เป็นผู้อุปถัมภ์ในการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์สุคันธรัตน์ซึ่งอยู่ในวัดร่องเสือเต้นเข้าไปดูด้านในกันครับว่ามีอะไรที่สำคัญกันบ้าง ที่วัดร่องเสือเต้นนี้สามารถจอดรถนอนได้ผมก็ขอจอดรถนอนตรงหน้าวัดนี้สักหนึ่งคืนครับและที่วัดร่องเสือเต้นนี้ก็เปิดให้ประชาชนได้เข้าเที่ยวชมได้ในเวลากลางคืนและประดับไฟดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเข้าไปดูด้านในวัดกันครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดติดตามและกดแชร์ให้หน่อยครับหรือถ้าจะดูว่าผมไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างก็ให้กดที่รูปภาพของผมขอบคุณครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานมีร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจที่เข้มแข็งต่อสู้กับอุปสรรคได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและได้อยู่ใกล้ชิดคนที่คิดดีๆมีโชคมีลาภได้ร่ำได้รวยกันทุกคนไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ